พบกับนิตยสารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
สำนักงานสถิติแห่งชาติเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ ได้สำรวจนะครับว่าพี่น้องประชาชนคนไทยทั่วทั้งประเทศนะครับ ยังไม่มีที่อยู่อาศัยเป็นของตัวเองนะครับ ประมาณ ห้าจุดสองเจ็ด ล้านครัวเรือน เมื่อปี หกสิบ นะฮะ วันนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ข้อมูลตรงนี้เราก็ไม่รู้อัปเดตไปขนาดไหนนะการแห่งชาติรับนโยบายจากตัวเลขของสำนักงานสถิติเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ ที่หากต้องพัฒนาบ้านอีก สองจุดสองเจ็ด ล้านครัวเรือนนะครับ ในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมาการแข่งชาติพัฒนาไปได้ประมาณ หมื่นแปดพัน เองนะครับ และที่สำคัญไปกว่านั้นครับ เรายังมีอาคารคงเหลืออยู่ค่อนข้างมากนะครับ เพราะกระบวนการพัฒนาโครงการของการแข่งชาติ เราเสียเวลาประมาณ สาม ปีกว่าจะได้หนึ่งโครงการครับ
ชาตินะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ อีกกว่า ห้าจุดสองเจ็ด ล้านครัวเรือนที่ยังไม่มีบ้านของตัวเองนะครับ แล้วก็ในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยกระบวนการพัฒนาก็ยัง เป็นไปได้น้อยนะครับ เราก็เลยมองว่าการมีข้อมูลนะครับที่อัปเดตนะครับ การมีข้อมูลที่ทุกๆฝ่ายสามารถเข้าถึงได้นะครับ วันนี้กรมที่ดินนะครับก็นำทุกอย่างเข้าเป็น digitalize แล้วนะครับกรมธนารักษ์ก็มีข้อมูลที่ดินนะครับ เราก็จะนำข้อมูลต่างๆเหล่านี้นะครับนำมาวิเคราะห์นะครับ เพื่อ พัฒนาที่อยู่อาศัยที่เหมาะกับทุกกลุ่มทุกวัยโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับภารกิจของการแห่งชาตินั้นเราพัฒนาที่อยู่อาศัยให้กับผู้มีรายได้น้อย และก็กลุ่มครัวเรือนเปราะบางนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะทำให้เราสามารถพัฒนาที่อยู่อาศัยเชื่อมโยงกับพี่น้องประชาชนได้ เพราะเราพบว่าปัญหาของไม่ว่าจะเป็นคนไร้บ้านนะครับ หรือว่า สลัมสี่ภาคเนี่ยคือเขาจะไม่มีที่เป็นของตัวเองนะครับ ในการที่เป็นที่อยู่อาศัย เพราะนั้นก็เป็นภารกิจที่รัฐจะต้องเข้ามาดูแลกับการเชื่อมโยงข้อมูลเหล่านี้นะครับ ก็จะทำให้ ไม่ว่าจะเป็น ทุกภาคส่วนนะครับ ก็จะสามารถเข้าไปแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนได้นะครับ แล้วก็เป้าหมายสุดท้ายมันก็จะสามารถลดความเหลื่อมล้ำให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ เราสามารถพัฒนาที่อยู่อาศัยให้กับพี่น้องประชาชน แล้วก็มีอาชีพนะครับ ให้กับพี่น้องประชาชนในราคาที่เขาสามารถจับต้องได้ครับ ในปีนี้นะครับเราก็ยังพยายามเร่งขับเคลื่อนนะครับ โครงการบ้านเคหะสู่ประชานะครับ วันนี้เราดำเนินการเรื่องของโครงการนำร่อง เสร็จแล้วนะครับ บรรจุคนเข้าแล้วนะครับ ที่ฉลองกรุงแล้วก็ร่มเกล้า มันจะเป็นบ้านเช่าพร้อมอาชีพนะครับ มันจะเป็นมิติใหม่นะครับของการพัฒนาที่อยู่อาศัยสำหรับกลุ่มผู้มีรายได้น้อยแล้วก็ครัวเรือนเปราะบาง โดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องที่ประสบปัญหาจากโควิดนะครับ แต่ว่ากระบวนการนะครับก็จะต้องทำเป็นลักษณะของ พี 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 นะครับ ขณะนี้เนี่ยทางการแห่งชาติก็ได้นำเสนอโครงการนำร่อง พี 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 นะครับ ให้ท่านรัฐมนตรีได้ให้ความเห็นชอบแล้วนะครับ สามโครงนะครับ ก็จะมีที่อยุธยาวังน้อยนะครับ ลำลูกกานะครับ ปทุมธานีคลองสิบสองนะครับ แล้วก็ธรรมศาลาที่นครปฐมนะครับ แล้วก็ที่เหลืออีก ยี่สิบเจ็ด แปลงนะครับ เราก็จะต้องทำกระบวนการนะครับ ก็ต้องนำเรียนว่าเนื่องจากว่ามันถูกกำหนดไว้ในพรบร่วมทุนนะครับ ว่าการพัฒนาที่อยู่อาศัยสำหรับผู้มีรายได้น้อยนะครับ มาตราเจ็ดวงเล็บสิบนะครับ ต้องเป็น พี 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 เท่านั้นนะครับ ก็อาจจะทำให้กระบวนการพัฒนา ช้านิดนึงนะครับ แต่ว่าก็มีความจำเป็นต้องดำเนินการตามขั้นตอนกฎหมายนะครับ แล้วก็ในส่วนที่สองก็จะมีบ้านเคหะสุขเกษมนะครับ ก็จะเป็นบ้านบ้านสำหรับผู้เกษียณนะครับ อันนี้ก็เป็นดำริของพระท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่เป็นห่วงพี่น้องข้าราชการนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งข้าราชการชั้นผู้น้อยนะครับ ที่อยู่บ้านหลวงนะครับ ทั้งในส่วนที่อยู่ในกรุงเทพมหานครปริมณฑลและภูมิภาค หลังจากเกษียณเนี่ยก็จะประสบปัญหาเรื่องของที่อยู่อาศัยนะครับ เพราะฉะนั้นโครงการเคหะสุขเกษม ก็จะเป็นโครงการที่จะดำเนินการมาเพื่อแก้ไขปัญหาตรงนี้นะครับ ให้กับข้าราชการชั้นผู้น้อยนะครับ ก็อยู่ในช่วงที่วันนี้เราทำโครงการนำร่องแล้วนะครับกำลังอยู่ในช่วงของการหาดีมานด์นะครับ เพื่อเสนอสภาพัฒน์และครม.ให้ความเห็นชอบในการพัฒนาโครงการต่อไปครับ